ค่ะตอนนี้นะคะลูกค้าก็กำลังทดลองขับรถตัดหญ้านั่งขับ ATEX อยู่นะคะ พื้นที่โดยรวมในสวนของลูกค้านะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นพื้นที่ลาดชันและก็ลาดเอียงค่ะหญ้าในพื้นที่ก็เป็นหญ้าตีนกานะคะ จะมีลักษณะหนาแล้วก็เหนียวเป็นพิเศษค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะว่ารถตัดหญ้านั่งขับ ATEX นะคะ จะมีประสิทธิภาพสูงขนาดไหนไปชมกันเลย สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจรถตัดหญ้านั่งขับ ATEX นะคะ อยากให้เราเอารถไปสาธิตในพื้นที่จริงในสวนจริงนะคะ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ Klangkaset อีควิปเมนต์นะคะ หรือช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ